สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่อง มดเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้มาที่หาดพลาจังหวัดระยองครับ มากับไต tk_seven มาตกหมึกตกปลากันครับ ดูบรรยากาศก่อนนะ น้ำใสๆวันนี้ หมึกปลาน่าจะกินดีมากนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ว่าเป็นไง นี่น้ำใสๆหอยเม่นเพียบเลย น้ำที่ตกกันวันนี้ก็ประมาณ 6-7 เมตรนะครับ เป็นกองประการังเทียมกับกองหินแท้ อันนี้เป็นกองหินแท้นะครับ
กูไม่กดตั้งแต่แรก
เริ่มตกปลากันนะเนี่ยลงไปไม้แรกก็โดน
อื้อหือ
กูใหญ่จัดเลยอ่ะ
เลย 4 ตัว
ปลาพวง
<laughs>
เออ
ปลาพวง เรื่อง
กดเลย
<laughs>
เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น ซาบิกิ ผูกปลายด้วยเหยื่อบูลเลต30 กรัม
ทำไมพี่ไม่ลงฝั่งนี้อะทำไมพี่ต้องไปหย่อนฝั่งนู้น
มันมองไม่เห็นนะฝั่งนู้นนะ
ระวังมันเข้าไปทางใบ
อือหือ
โอ้โหไซส์แม่ง ตกปลาแม่ง โคตร
อื้อหือ
นั่น นั่นน่ะ
วันนี้ปลากัดดีมากเลยครับ 2 ตัวเลย
ต้องใส่ตะกั่วอีกเม็ดนึงเลย
เสียงเรียกใจเย็นเดี๋ยวลงไปให้
ดึงจังวะ
<laughs> อืม จริง
โอ้โหกระตุกไป
โอ้โห
อะไร
เริ่มตกกันได้ 3-4 รอยก็ได้ปลาเยอะครับวันนี้ ดีมาก
ซาบิกิ
ไม่บอกเอาบอก ที่บ้านไม่มี
เออใช่เลย
ให้เจี๊ยบเข้ามาได้ไหมอะตรงมา
ได้ได้ได้
โอ้ยทุน เดี๋ยวตัวบ่อยเด้อตะกั่วหนักขึ้น
อื้อหือ
กลุ่มไซส์เดียวกันหมดเลยอ่ะ ญาติพี่น้องกันหมดเลยอ่ะ
อืม
เอากระป๋องพวกอะไรออกเลยพี่ถ่ายรูปพาเนี่ยได้แบบ
มันอยู่ มันอยู่กันแบบมหาศาล
หมึกก็เริ่ม
โอ้โห
นี่ถ้าผมไม่ถ้าผมขี้เกียจมัดซาบิกิแล้ว ออก มีอยู่ซาบิกิก็มี เบ็ดก็เอามา
อือหือตัวนี้สวย ใหญ่
แม่งไม่ติดกองเลย
ลุ้นเลย <laughs> มันมองไม่เห็นอะ
มันได้ติดตาติดปลามันก็ไม่ค่อยติดกอง
โอ้ย เอาอยู่
โอ้โห
โอ้โหดูไซส์
ขอทอดสักสองตัวได้ไหม
ได้เอาไปเลย
โดน เนี่ยแม่งต้องใส่เพิ่มตะกั่วจริงๆเห็นไหม พอเพิ่มตะกั่วปุ๊บโดนเลย
หมดแล้ว โอ้โห
สุดจัด
เต็ม เยอะจัด
น้ำอ่ะเองเอาน้ำ
ไม่ไม่ไม่
เอาน้ำกินได้มั้งก็ได้
ไม่พี่อู๊ดเอาเลยพี่อู๊ด
ปลาเดือดกินน้ำกินท่ากัน
<laughs> อืม ตัวเดียว
อยากได้คลิปเรียวเนี่ยที่แบบว่าเป็นพวงขึ้นมาเมื่อกี้นะ ตั้งใจถ่ายแม่งก็ไม่กินอ่ะ
โอ้โห
ตอนแรกอาจจะกินตัวเดียวแล้วพอแรงเพิ่มเหมือนตัวอื่นเข้ามากินเพิ่ม
ต้องปล่อยแบบ ต้องปล่อยแบบทิ้งไว้อันนี้เราไม่กล้าปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันเข้ากองอ่ะ
หมึกดึงจัด
<laughs> ดึงทุกรอบเลยเหรอ
แต่มันลอยเร็วมันจับไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยทัน เรือ102แล้วพี่ตอนเนี้ย
โอ้เหรอ อยู่แต่ในนั้นจริงๆ
มันก็คงวน เป็นฝู
<laughs> มุดรูมุดไปมาเหมือนสวนสนุกงั้นนะ
งวน
โอ้ เก๋า
แค่คอยขยับเอ้ยหมึกดึงขยับมาเจอเก่าเลย มันดึงอะไรแล้วมันไม่ติดว่ะ ใหญ่ไหม โอ้โหท้อใจกับความเร็วเรือชิบหาย
อืมหลุด อุ้ยหลุด อืม ฮึบ อืม
เรือดี
โอ้โห
เหี้ยขาดโอ้โห นึกว่าหลุด แหม
โอ้โห โอ้โหปลาอะไรวะ อือ
เก่าไหมอ่ะ
อือ ใหญ่อือ
เฮ้ย
ปลาเลยวะ
เฮ้ย สวิงอยู่ไหนวะ
ตอบขอสู้ โอ้
โอ้ เฮียตัวเป็นโลเลยมั้งเนี่ย
โอ้สามสองตัวเหรอ รับช้อนนะ อือหือเอาตัวนี้ก่อน
ขึ้นอีก ช้อนตัวล่างก่อน ขึ้นอีกขึ้นอีก
นี่
เบ็ดติด ยกเลย
กระแทกไปด้านล่าง โอ้โห
เชี่ยตัวใหญ่จัดเลยอะ
หายกอง
ใช่
โอ้โหกะลีซียักษ์ ดู อย่างอ้วนน่ะ <laughs> โคตรใหญ่เลย อือหือ
ยกขึ้นขึ้น บางทีมันก็ติดกองไม่ได้หมึกไม่ใช่หมึก
อืม โอ้ปลาจานของจริง <laughs>
เหี้ยแม่งก็ปลาใหญ่เนาะ
อืม อืม อุ้ยหลุดไปตัว
ต้องกี่คนไม่กินไม่หรอก พูดลองดิ เออก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วมันก็ติดเลย นี่เอาเบ็ดนี้ เดี๋ยวคันเบ็ดออกมาให้หน่อย พอตกลงไปถึงพื้นก็ยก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 เดี๋ยวปลามันกินปุ๊บก็ หันขึ้นมาเลย
ปิดเบรกให้แน่นๆหน่อยนะ <laughs>
อ่ะหยุดอย่าเพิ่งเดี๋ยว เอาเลยปล่อยลงไปเลย พอมันถึงพื้นแล้วก็ติดหน้าลอกก็ยกยกยกก็ให้มันถึงต้องให้ถึงพื้นอ่ะยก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 นั่นแหละกินแล้ว โอ้เอาแบบนี้สิ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันว่าวันนี้เราตกได้อะไรกันบ้าง ยังไงฝากช่อง มดเอ็กซ์ channel ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนไปตกปลาอะไร คอยติดตามกันครับ ขอบคุณครับ